เออ เออผู้ผู้ใดเอาขึ้นไปล่ะลูก ขึ้นไปเลยติ ขึ้นขึ้นทั้งดาว ขึ้นสวรรค์ ขึ้น อย่าเฮ็ดอ้ายน้องเพชรอย่าเฮ็ดอ้ายอ้ายขี้เพชรเอ้ยอย่าเฮ็ดอ้ายลูกรักกันรักกันลูกรักกัน รักกันไปรักกันเด้อ คน คนเอ้ยคนน่ะ คนน่ะ อ้ายอ้ายเป็นพ่อซ้ายก็จริงแต่ว่าอ้ายให้ง่ายง่ายมีแต่น้องเจ็ดอ้าย <laughs> เอ้า ใครมา บอก ไปจับน้องมา ก็สั่งกระจอดไว้มองหัน อืม มาหาเมียติ ใส่รองเท้าลูก ไอ้หนึ่งสิเมียติโอ้ เออลุกขึ้นลุกขึ้นน้องบอกให้ลูกยุ่นน้องเข้มแข็งคือน้องเร็วๆเข้มแข็งเออโอ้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 ยน้อง ไอ้กระดาเอ้ยเพชร พวกมันคันคันอ้ายให้บัดเอาหน้าอ้ายขึ้นอยู่แต่ว่าหังซุกอ้าย ขอโทษเออขอโทษละ <laughs> น้องขอโทษละ ไอ้หนึ่งเมียติลูก มือใดมามัน เด้ เออโอเค <laughs> ไอ้ตู้เปลี่ยนหมดแล้ว เออ ยานเออยาน ยานยานไผลูกยานไผ กลัวกลัวใครอะลูก เออไม่กลัว อ่ะปัดปัดมือให้พี่หน่อยอ่ะ ฮะ ปัดมือปัด ปัดค่อยๆแน่อย่าปัดแห้งปัดค่อยๆก็นั่น โอ้โอ้โอ้คุณนี่ปัดเจ้าของ ปัดค่อยๆปัดค่อยๆเออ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 เอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะปัดขี้ดินออกให้อ้ายแต่ว่าปัดแห้งแห้งเออเออออกไปลูกออกไปเสาเปลี่ยนไป ไอ้เสาเปลี่ยนแล้วเล่นต่อเด้ออย่ายกอ้ายอย่าสู้อ้าย อย่าสุกอ้าย เฮ็ดเอ้ย น้องเพชร มึงหมูเจ้าว่าข่อยเว่าเป็นนี่พุ่นน่ะ โตแล่นนี้ลูกแล่นนี้
พี่โตแลนนี้แล้วเนี่ยเอ้า เอ้า เอ้าพี่โตแลนนี้
อย่าลูกอย่าสุก โอ้ ลุกขึ้นลูก อย่าเห็ดอย่าสูกอย่าสูกเบิ่งเบิ่งยายสิถือไม้เนี่ยเนี่ย
บ๊ายบาย
มึงยายสิถือไม้เลี้ยวก็ได้ เบิ่งเบิ่ง ถือไม้เลี้ยวใส่คนมันก็ได้มันก็บอกยากแค่
ปัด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  เอา สอง
บอกว่าจะเฮ็ดไอ้
บ๊ายบาย
เนี่ยเห็นบ่นี่ เนี่ยเนี่ยผู้ใดเว้ายากเนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่นหยังอ่ะลูก แม่นหยัง แม่นหยังโต โอ้ยอย่าไปดมเขาแม่นล่ะเนาะคันเหม็นก็อย่าไปดมจ้ะ
ไปน้ำบ่ ไปเด้อ บ๊ายบายเด้อ
<laughs> จอมยุทธค่ะจอมยุทธ <laughs> ไงก็เขาหุ่นนี้อ่ะนี่จอมยุทธแข็งแรงคือยังไงน้องเพชรพูดนะ <laughs> น้องเพชรย่านในโบสถ์ เฮ้ยเฮ้ยไม่ยังหาย่านติ หมอนี่นี่ย้ายไปแต่ตีคนนี่นี่นี่ผู้ใดเว้ายากย้ายไปแต่ตี <laughs> คืมคืมแต่ว่าตกอยู่ประมาณจักยี่สิบเมตรนี่แหละมุกข่อยก็ได้ฝน เอาจะได้แข็งแรงลูกเอาวิ่งวิ่ง เก่งเก่งพี่โอโต้พาเลนเห็นว่าน่ะ อืม เออฟังแน่ฟังไม่ใช่หนูแน่ เอาหลานออกกำลังกายไว้คุณยาย ฮะ ไปดึกลูกอย่าไปบ่ายอย่าไปบ่ายบักเขียบักเขียจงมาให้ยายซุป เขียหลายหน่วยตัวนี้ โอ้น่ะ ต้นบักเขียยายแล้วก็สิซุปเนี่ยอิ่มหย่อนนี่ไป อ่านเห็นบ่จอมยุทธเอาลุกขึ้น ลุกขึ้นมา เปลี่ยนนั่นแหละ <laughs> ไป บักลาก็แล่นหนีตะลูกแล่นหนีแล่นหนีแล่นหนีเออแล่นหนีเออแล่นหนีน้อง ฮะ โอ้ยเอามาไปลูกเอามาแม่ เออรองเท้านั่นเอามายายใส่ให้มา เรียนหลายกับเมีย น้อง เออรองเท้าโอ้ใส่รองเท้าให้แน่ลูก ใส่รองเท้าเขาแน่ เพราะว่ารองเท้า บ่ไหวไอ้ไอ้ยูไอ้ยูเล่นอย่ายูไอ้อย่ายูไอ้เบิ่งเบิ่งไม่เลี้ยวยายนี่เบิ่งเบิ่งเนี่ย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 เออนะคันอ่า
ย่างเบิ่งยังไง